สรุป สิบ เหตุการณ์เด่นรอบโลกปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง นับเป็นอีกหนึ่งปีที่โลกต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ใหญ่ๆหลายด้าน ตั้งแต่ไฟสงคราม การลุกฮือประท้วง เรื่อยไปจนถึงการสูญเสียบุคคลสำคัญ และนี่คือ สิบ เหตุการณ์เด่นที่เกิดขึ้นรอบโลกในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา หนึ่ง ควีนอลิซาเบธสวรรคต สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษ เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ แปด กันยายน ณ พระตำหนักบัลมอรัลในสกอตแลนด์ ขณะมีพระชนมายุได้ เก้าสิบหก พรรษา นำมาซึ่งความโศกเศร้าครั้งใหญ่ทั้งต่อพสกนิกรชาวอังกฤษและผู้คนทั่วโลก การจากไปของพระองค์ถือเป็นจุดสิ้นสุด เจ็ดสิบ ปีแห่งรัชสมัย ซึ่งนับว่ายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สหราชอาณาจักร และยังทรงเป็นหนึ่งในพระประมุขที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกด้วย สมเด็จพระราชินีนาถทรงมีพระอาการประชวรด้วยโรคชรา ขณะที่เจ้าชายฟิลิป ดยุคแห่งอดินบะระ พระราชสวามีได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะทรงมีพระชนมายุครบ หนึ่งร้อย พรรษาเพียงแค่สองเดือน พระองค์ทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกษัตริย์อังกฤษที่มีพระจริยวัตรที่งดงามที่สุด โดยขณะที่ยังทรงเป็นเจ้าหญิงอลิซาเบธ ทรงเคยฝึกเป็นคนขับรถบรรทุกทหาร และซ่อมเครื่องยนต์ในช่วงเดือนท้ายๆก่อนที่สงครามโลกครั้งที่สองจะสิ้นสุด และยังทรงทำภารกิจสายลับร่วมกับนักแสดงหนุ่มแดเนียล เครก เจ้าของบทเจมส์บอนด์ในวิดีโอพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกที่กรุงลอนดอนเมื่อปี สองพันสิบสอง อีกด้วย สอง โลกมีประชากรทะลุ แปดพัน ล้านคน องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น รายงานตัวเลขประชากรทั่วโลกพุ่งแตะหลัก แปดพัน ล้านคน เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีอินเดียเป็นผู้สนับสนุนหลักโดยประชากรที่เพิ่มถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านคน และมีแนวโน้มจะพุ่งแซงจีนเป็นประเทศประชากรมากที่สุดในโลกภายในปี สองพันยี่สิบสาม วีนิส มาบันซัง ทารกเพศหญิงที่เกิดที่เขตทอนโด ในกรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ ถูกประกาศให้เป็นประชากรโลกคนที่ แปดพัน ล้านในเชิงสัญลักษณ์ ยู เอ็น ชี้ว่าโลกใช้เวลาถึง สิบเอ็ด ปี กว่าจะมีประชากรเพิ่มจาก เจ็ดพัน เป็น แปดพัน ล้านคน โดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กที่เกิดในกลุ่มประเทศรายได้น้อยถึงปานกลาง ขณะที่อัตราการเพิ่มของประชากรมีแนวโน้มลดลงอย่างช้าๆ ทำให้คาดการณ์ว่าหลังจากนี้อาจต้องใช้เวลาถึง สิบห้า ปี กว่าโลกจะมีประชากรถึง เก้าพัน ล้านคน และกว่าจะทะลุหลัก หนึ่งหมื่น ล้านคน ก็อาจต้องรอไปจนถึงปี สองพันแปดสิบ เลยทีเดียว ในช่วงหลายทศวรรษหน้าจนถึงปี สองพันห้าสิบ ยู เอ็น คาดว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรที่จะเพิ่มขึ้นนั้นอยู่ใน แปด ประเทศได้แก่ สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก อียิปต์ เอธิโอเปีย อินเดีย อินโดนีเซีย ไนจีเรีย ปากีสถาน และสหรัฐอเมริกา สาม คอป ยี่สิบเจ็ด บรรลุข้อตกลงตั้งกองทุนชดเชยความเสียหายจากภาวะโลกร้อน ที่ประชุมอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ ยี่สิบเจ็ด หรือ คอป ยี่สิบเจ็ด ที่เมืองซามเอลซิกของอียิปต์ บรรลุข้อตกลงตั้งกองทุนชดเชยความเสียหายโลกร้อนให้กับกลุ่มประเทศยากจน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่บรรดาชาติร่ำรวย ซึ่งก่อมลพิษมากเป็นอันดับต้นๆของโลก ยอมที่จะแสดงความรับผิดชอบ โดยการจ่ายเงินช่วยเหลือชาติเปราะบาง ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ภัยแล้ง คลื่นความร้อน ความอดอยาก และลมพายุที่รุนแรง จากผลของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ รัฐบาลอินเดียออกมาชื่นชมข้อตกลงในการประชุม คอป ยี่สิบเจ็ด ว่าถือเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ และชี้ว่าโลกรอคอยสิ่งนี้มานานมากแล้ว ทว่าผลการเจรจาในประเด็นสำคัญอื่นๆ เช่น ข้อเรียกร้องของอินเดียที่ให้ทุกประเทศลดใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ยังไม่มีความคืบหน้ามากนัก ที่ประชุมได้เห็นพ้องให้มีการตั้งคณะกรรมการชุดเปลี่ยนผ่าน Transitional Committee เพื่อกำหนดวงเงินชดเชย รวมถึงประเทศที่จะมีส่วนร่วมสนับสนุนเงินทุนดังกล่าว ซึ่งข้อเสนอต่างๆนั้นจะถูกนำเสนอต่อที่ประชุม คอป ยี่สิบแปด ในปีหน้า สี่ อีลอน มัสก์ ซื้อกิจการ Twitter อีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีคนดัง เจ้าของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเทสลา และบริษัทขนส่งอวกาศ SpaceX บรรลุข้อตกลงซื้อกิจการ Twitter โดยวงเงิน สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา และได้เข้าควบคุมงานบริหารแพลตฟอร์มโซเชียลยอดนิยมแห่งนี้ หลังจากที่ไล่ผู้บริหารเก่าออกไปถึง ห้า คน อีลอน มัสก์ ทวีตข้อความหลังซื้อ Twitter สำเร็จว่าหลังจากนี้จะเป็นช่วงเวลาดีๆ แต่ทว่าพนักงาน Twitter กลับต้องเจอประสบการณ์สุดเลวร้าย หลังจากที่มัสก์ประกาศ lay off พนักงานกว่าครึ่งหนึ่งของบริษัทในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน โดยอ้างว่าเป็นมาตรการปรับลดรายจ่าย ขณะที่บางคนรายงานว่ามัสก์เคยมีแผนจะลดพนักงาน Twitter ลงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ มัสก์ยังจุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้วยการประกาศเก็บค่าธรรมเนียมยืนยันตัวตนด้วยเครื่องหมายถูกสีฟ้าหรือ Twitter Blue โชว์การสนับสนุนเสรีภาพในการแสดงออก โดยคืนบัญชีให้กับพวกนักการเมืองขวาจัดที่เคยถูกแบนอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แต่กลับระงับบัญชีนักข่าวหลายคนด้วยข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้น นโยบายที่สร้างความสับสนอลหม่านของมัสก์ส่งผลให้ผู้ใช้ Twitter จำนวนไม่น้อยเลือกเปลี่ยนไปใช้บริการแพลตฟอร์มอื่นแทน ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่ามัสก์อาจต้องเผชิญปัญหาอื่นๆตามมาในอนาคต ทั้งในแง่ของการดึงดูดกลุ่มคนหัวกะทิให้มาร่วมงานกับ Twitter และยังทำให้พนักงานที่เหลืออยู่รู้สึกมั่นคงปลอดภัยในอาชีพด้วย ห้า อังกฤษได้นายกเชื้อสายอินเดียคนแรก ในปี สองพันยี่สิบสอง เรียกได้ว่าเป็นปีแห่งความพลิกผันสุดขั้วสำหรับแวดวงการเมืองอังกฤษเลยก็ว่าได้ เพราะนอกจากจะสูญเสียสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแล้ว อังกฤษยังมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีถึงสามคนในปีเดียว ดราม่าการเมืองเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่อดีตนายกบอริส จอห์นสัน เผชิญกรณีอื้อฉาวหลายเรื่อง จนต้องยอมสละเก้าอี้เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม นำมาสู่ศึกเลือกตั้งผู้นำพรรคคอนเซอร์เวทีฟคนใหม่ และลิซ ทรัส ซึ่งสามารถเอาชนะคู่แข่งเบอร์สองอย่าง ริซี่ ซูเน็ก นักการเมืองเชื้อสายอินเดียได้ ทรัสเข้าคุมบังเหียนรัฐบาลเมื่อวันที่ หก กันยายน ด้วยคำมั่นสัญญาลดภาษี ทว่าแผนงบประมาณของเธอกลับสร้างความกังวลต่อนักลงทุน ทำให้ตลาดการเงินสั่นคลอนอย่างหนัก จนสสในพรรคหลายคนที่หันมาต่อต้านเธอ และแม้ว่าทรัสจะพยายามประคองรัฐนาวาต่อไป โดยการสั่งการปลดควาซี่ควาแทง รัฐมนตรีกระทรวงการคลังซึ่งเป็นผู้ช่วยคนสนิทของเธอ รวมถึงดึงเจเรมี่ฮันต์มานั่งตำแหน่งนี้แทน แต่สุดท้ายก็ทนกระแสกดดันไม่ไหว และต้องยอมลาออกจากนายกรัฐมนตรีในเดือนตุลาคม รวมเวลาที่อยู่ในตำแหน่งผู้นำอังกฤษเพียง สี่สิบสี่ วัน ซูเน็กวัย สี่สิบสอง ปี คว้าตำแหน่งหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟคนใหม่ ด้วยเสียงสนับสนุนเป็นเอกฉันท์ตามความคาดหมาย และเข้าพิธีสาบานตนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม โดยถือเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่มีเชื้อสายอินเดีย และยังเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอายุน้อยที่สุดของอังกฤษนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง อีกด้วย หก ชาวอิหร่านลุกฮือต้านมาตรการบังคับสวมฮิญาบ ชาวอิหร่านในหลายเมืองทั่วประเทศได้ลุกฮือประท้วงต่อต้านรัฐมาตั้งแต่เดือนกันยายน โดยมีชนวนเหตุมาจากกรณีของมัสซาอามินี หญิงอิหร่านเชื้อสายเคิร์ดวัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน หลังถูกตำรวจศีลธรรมอิหร่าน ควบคุมตัวฐานคุมฮิญาบไม่เรียบร้อย การชุมนุมเรียกร้องความยุติธรรมให้อามินี ได้ลุกลามบานปลายกลายเป็นกระแสลุกฮือต่อต้านรัฐบาลมาจากทุกๆภาคส่วนของสังคม ทำให้ฐานอำนาจของผู้ปกครองทางศาสนาในอิหร่าน ถูกสั่นคลอนมากที่สุดนับตั้งแต่เกิดการปฏิวัติอิสลามขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ชาวอิหร่านจำนวนมากออกมาเดินขบวนป่าวร้องสโลแกนผู้หญิงชีวิตเสรีภาพ ขณะที่สตรีหลายคนแสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยการตัดผมในที่สาธารณะและเผาฮิญาบ องค์กรสิทธิมนุษยชนกล่าวหาเจ้าหน้าที่ความมั่นคงอิหร่านว่ามีการใช้ทั้งกระสุนจริง กระสุนลูกปรายขนาดเล็กและแก๊สน้ำตา อีกทั้งยังมีการทุบตีจับกุมประชาชนด้วย ขณะที่กลุ่ม Human Rights Activists รายงานข้อมูลล่าสุดเมื่อช่วงกลางเดือนธันวาว่า มีผู้ประท้วงถูกสังหารไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ราย มีคนถูกจับอีกกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย ขณะที่เหตุปะทะยังให้เจ้าที่ความมั่นคงเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า หกสิบสอง นาย เจ็ด สีจิ้นผิงครองเก้าอี้ผู้นำจีนสมัยที่สาม สีจิ้นผิงสร้างประวัติศาสตร์ใหม่โดยการก้าวขึ้นเป็นผู้นำที่ทรงอำนาจสูงสุดของจีนถัดจากประธานเหมาเจ๋อตง หลังได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนต่อเนื่องเป็นสมัยที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมซึ่งเท่ากับรั้งตำแหน่งประธานาธิบดีไปโดยปริยาย นับจากขึ้นเป็นผู้นำจีนเมื่อทศวรรษที่แล้ว สีประสบความสำเร็จในการรวมศูนย์อำนาจแบบไม่มีผู้นำจีนคนใดในยุคสมัยใหม่นอกเหนือจากประธานเหมาเคยทำได้นอกจากนี้เขายังยกเลิกข้อจำกัดการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเพียงสองสมัยเมื่อปี สองพันสิบแปด เพื่อปูทางให้ตัวเองสามารถปกครองประเทศจีนได้ตลอดชีวิตหากว่าต้องการ อย่างไรก็ตามการที่สีจะดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคต่ออีกสมัยนานห้าปีก็เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายจับตาดูด้วยความไม่สบายใจนักเพราะเท่ากับเป็นการนำจีนถอยเข้าสู่ระบบผู้กุมอำนาจเพียงคนเดียว หลังจากใช้ระบบกระจายอำนาจในหมู่ชนชั้นนำมาหลายทศวรรษการครองอำนาจเบ็ดเสร็จของสีจิ้นผิงยังมีส่วนกระพือสถานการณ์ตรึงเครียดระหว่างจีนกับบางประเทศในเอเชียแปซิฟิก ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือสีเอ่ยปากตำหนินายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดแห่งแคนาดาหลังข้อมูลซึ่งหารือกันแบบปิดลับรั่วไหลออกไปถึงสื่อมวลชน รวมถึงกรณีเหตุประทะรอบใหม่ระหว่างทหารอินเดียกับทหารจีนที่เมืองตาวังในรัฐอุรุณาจันประเทศซึ่งอินเดียครอบครองอยู่ ทว่าจีนก็อ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนโดยเรียกว่าเป็นดินแดนทิเบตใต้ แปด วิกฤตเศรษฐกิจศรีลังกา ศรีลังกาเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ เจ็ดสิบ ปี อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา สภาพเศรษฐกิจศรีลังกาเริ่มฝืดเคืองลงเรื่อยๆ ชาวศรีลังการาว ยี่สิบสอง ล้านคนต้องเผชิญวิกฤตขาดแคลนทั้งเชื้อเพลิง อาหาร และสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น หลังเงินทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งจำเป็นต่อการนำเข้าสินค้าร่อยหรอลงเป็นประวัติการณ์ ชาวศรีลังกาหลายแสนคนลุกฮือประท้วงเพื่อเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโคตาพยะราชปักษา แสดงความรับผิดชอบกับภาวะเศรษฐกิจล่มสลาย และมีการบุกเข้าไปในบ้านพักประธานาธิบดีเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมจนสุดท้ายราชปักษาต้องอาศัยการคุ้มกันจากทหารหลบหนีออกนอกประเทศและยอมสละตำแหน่งผู้นำในที่สุด รานินวิกรมสิงเหก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีศรีลังกาคนใหม่ขณะที่ราชปักษาเดินทางกลับประเทศเมื่อต้นเดือนกันยายนท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากชาวศรีลังกาที่ต้องการให้รัฐจับกุมและดำเนินคดีกับผู้นำชาวรายนี้ เก้า โศกนาฏกรรมอีแทวอน นับเป็นอีกหนึ่งโศกนาฏกรรมช็อกโลกในปีนี้ หลังเกิดเหตุนักท่องเที่ยวเหยียบกันตายที่ย่านอีแทวอนหนึ่งในแหล่งช้อปปิ้งและสถานบันเทิงชื่อดังของกรุงโซลเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม โดยทั่วไปเป็นกลุ่มวัยรุ่นและหนุ่มสาวที่ต่างคลั่งไคล้ไปท่องเที่ยวแบบผ่อนคลายไร้หน้ากากในช่วงเทศกาลฮาโลวีนซึ่งถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบสามปี เหตุการณ์ชุลมุนเริ่มขึ้นเมื่อราวเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เมื่อนักท่องเที่ยวต่างกรูเข้าไปในซอยเล็กๆข้างโรงแรมแฮมิลตัน เป็นที่กว้างแค่ราวๆ สามจุดสอง เมตร และเป็นทางลาดชัน ยี่สิบถึงสามสิบ องศา ต่อมาผู้คนหลายร้อยที่เบียดเสียดกันแน่น เริ่มเกิดการดันกัน จนคนข้างหลังซึ่งอยู่ในมุมที่สูงกว่า ล้มลงมาทับคนข้างหน้าต่อๆกันเป็นโดมิโน ส่งผลให้มีคนขาดอากาศหายใจและเสียชีวิต ด้วยอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้สังคมเกาหลีตั้งคำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ รวมถึงมาตรการควบคุมฝูงชนที่เรียกได้ว่าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง สิบ รัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครน เหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อโลกมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง คงจะหนีไม่พ้นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ซึ่งรู้สึกว่าการที่เคียฟหันไปผูกสัมพันธ์ใกล้ชิดกับฝ่ายตะวันตก กำลังเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆ ได้สั่งการให้กองทัพส่งกำลังพลบุกข้ามพรมแดนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ โดยอ้างว่าเป็นปฏิบัติการพิเศษทางทหาร ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อปลดอาวุธและทำลายความเป็นนาซีในยูเครน โดยเงินทุนและอาวุธที่สหรัฐและชาติตะวันตกทยอยส่งมอบให้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ยูเครนซึ่งมีแสนยานุภาพด้อยกว่ามอสโกหลายเท่า สามารถยืนหยัดต่อกรกับกองทัพรัสเซียมาได้นานเกือบหนึ่งปี และยังสามารถทวงดินแดนบางส่วนกลับคืนมาได้ เช่นคาคีฟและเคียซอนเป็นต้น ขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ ซึ่งเป็นอดีตนักแสดงตลก ก็กลายเป็นวีรบุรุษสงครามในสายตาผู้คนทั่วโลก อย่างไรก็ตาม ผลพวงจากสงครามครั้งนี้ ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทาน ทำให้ราคาสินค้าและพลังงานพุ่งสูงขึ้น และกระพือปัญหาขาดแคลนอาหาร ซึ่งแม้ว่าทิศทางของสงครามในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง จะยังไม่เห็นทางออก แต่ผู้คนทั่วโลกก็คงคาดหวังไม่ต่างกันว่า ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ น่าจะมีข่าวดี และได้เห็นความพยายามของทุกฝ่ายในการฟื้นฟูสันติภาพมากกว่าที่เป็นอยู่